รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
The Yes Sir
รู้ครับ รับทราบค่ะ
อ้าวพี่จ้ามาทำอะไรคะ
มาใช้คอมน้องเมย์นะสิพอดีคอมข้างล่างอ่ะมันพัง
อ๋อขอเขาไว้หรือยังคะเนี่ย
ขอไว้แล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาใส่รหัสผ่านเอาไว้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เข้าไม่ได้
ดีมากค่ะ อุ๊ยทุกคนเห็นข่าวนี้หรือยังอ่ะนี่เดี๋ยวอ่านให้ฟังหนุ่มโดนแฮ็ก Facebook มิจฉาชีพใช้ทักแชทขอยืมเงินเพื่อนชั่วโมงเดียวได้เกือบแสนแน่
ชั่วโมงเดียว
ใช่เขาแฮ็ก Facebook ไปขอเพื่อนอ่ะ หุยเป็นแสนเลยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมาแฮ็กผมเนี่ยไม่ได้แอมผมหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครให้ผมยืมไม่มีใครให้ผมยืมเงินหรอก
น่าสงสารจังเลย
อ้าวพี่เจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวบอสมาบอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน เออนิวอย่าลืมหา contact ลูกค้าด้วยนะ แล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดงานเนี่ยก็ตามที่บอสบีไปเลย
โอเค
ส่วนเตอร์กับเอิร์ธ
ค่ะ
ช่วงนี้เมย์ไม่ค่อยอยู่นะ เมย์ออกงานต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็ต้องตกที่นิน ถ้าพวกเธอมีน้ำใจก็แบ่งงานเพื่อนไปทำกันบ้างนะ เพราะว่าบอสมั่นใจมากว่าพวกเธอทำงานได้มากกว่าหนึ่งงาน จ้าจ้า เมย์ login Facebook ไว้ปะ
ล็อกไว้สิคะนี่ไง
บอสขอเล่นหน่อยเร็วๆบอสอยากเล่นมากเลย Facebook อุ้ยผู้ชายเมย์มันเยอะบอสอยากเห็น
บอสครับระวังโดนฟ้องนะครับ
โหนี่เธอเอากฎหมายมาเล่นกับฉันเลยเหรอ
ฟ้อง ผัวบอสอะ
อ๋อ บอสไม่มีสามีจ้ะบอสที่มีบอสฟรีสไตล์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงบอสไปทำงานอะไรบอสขี้เกียจเถียงกับพวกเธอจริงๆเลยเล่นแล้วขึ้นหัวเด็กพวกเนี้ย
เฮ้ย
เอ้าเป็นอะไรอีกแล้วว่าลูกค้าเทเหรอ
เปล่าค่ะ พอดี นินจำไม่ได้ว่านินทักไปขอยืมเงินเพื่อนตอนไหนอ่ะ
ไหน
อืม เนี่ย
เอิร์ธว่ามันแปลก
เออจริงด้วยว่ะ นี่ แล้วถ้าแกไม่ได้ทักไปอ่ะแล้วใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ๆเราไปดูในคอมไหมง่ายๆหน่อย
เออใช่เออจริงด้วยเออพูดถูก <laughs> ฉันว่าเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆนะเหมือนอ๋อ เธอโดนแฮ็ก Facebook นินฉันเพิ่งอ่านข่าวมาเมื่อเช้าแบบนี้เลย
หนูไม่เคยไป ไอ้ login Facebook ในคอมหรือในมือถือคนอื่นเลยนะคะใช้แต่ของตัวเองทั้งนั้นเลยจะมาโดน Hack ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนี้แฮกเกอร์เขาฉลาดแล้วนินเขาแฮกที่ไหนก็ได้นินจะ login แค่มือถือของเราแต่เขาอยู่ที่ไหนเขาแฮกได้
จริง
หรอคะเราต้องทำยังไงอ่ะ
มันมีวิธีการป้องกันเบื้องต้นอยู่นะ
อ๋อแล้วทำไงอ่ะ
อย่างแรกเลยแคปพวกวันที่โดนแฮกไว้ก่อนเลยแล้วก็แชทต่างๆที่แบบเขาคุยกับเพื่อนเราอะต่อมาสำคัญมากเลยนะเราต้องตรวจสอบว่า Facebook เราเนี่ยออนไลน์ที่ไหนบ้างวิธีคือนี่เข้าตั้งค่าเลย
อ่ะเข้า
นี่รักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
เนี่ยจะขึ้นมาหมดเลย
อุ๊ยหลายที่เลยแกนี่เนย
นนทบุรีไทยแลนด์เนี่ย MacBook เนี่ย
เราทำยังไงต่ออ่ะมันต้อง
เปลี่ยนรหัสก่อนไหมเอาที่มันแบบไม่ได้จำง่ายๆอ่ะอย่างวันเกิดหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจำง่ายไป
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่าเรารวบรวมหลักฐานไว้ให้หมดเลยทำเป็นเอกสารไปแจ้งที่สอนอไม่สะดวกหรืออะไรเราโทรไปแจ้งที่ปอทก็ได้
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็ตั้ง status บอกเพื่อนเธอก็ได้จะได้ไม่โดนหลอกกันเนาะ
โอเค
นี่นินมีปัญหาอะไรทำไมไม่โทรหาบอสทำไมทักแชทมาหาบอสทำไมนี่หาบอสไม่พอนี่ยังหาป้าอีกเหรอ
ใช่ มีปัญหาเดือดร้อนอะไรบอกป้าได้นะคะ
นี่เอาเอาเท่าไหร่อ่ะหมื่นหนึ่งพอไหมเอาหมื่นหนึ่งไหมมามาเดี๋ยวบอสโอนให้
เออคือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าโอนด้วยป้าโอนด้วย
เออคือว่ามัน
โอนดีแล้ว
โอ้ยทั้งสองคนค่ะทั้งบอสทั้งป้าแจหยุดฟังนินก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งค่ะอัดอั้นมาจากไหนคะเนี่ยที่บ้านไม่มีเพื่อนคุยเหรอคะ
คือว่า Facebook นี่น่ะโดน Hack ค่ะ บอสโอนไปแล้วเหรอคะ
ยังจ้ะ
โอ้
คือคนที่ทักบอสกับป้าแจไปอ่ะเป็นมิจฉาชีพค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่เขามา Hack หนู
เอาแล้วนี่แจ้งความหรือยังอ่ะ
กำลังจะแจ้งค่ะ
มิจฉาชีพพวกเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะรู้ไหมรับทราบไหมทุกคน
รับทราบค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย